ครับจากประเด็นก่อนหน้านี้นะครับที่มีการเปรียบเทียบ ขาของแตงโมนะครับก็คือภาพนี้ นะครับว่ามีการเข้ากันได้ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพนี้นะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า ถ้าเราเห็นแค่ หน้าแข้งฝั่งนี้นะครับ โดยที่ไม่เห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันไปสิ้นสุดตรงไหน หรือเป็นอย่างไรนะครับก็ อาจจะมีข้อสังเกตข้อสงสัยอีกแล้วก็ขาขวานะครับที่เห็นแต่เข่าแล้วก็ ต้นขาตรงนี้ซึ่งเราไม่เห็นว่าข้างล่าง มันเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น สันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยนะครับสองข้างเนี่ย ขา ไม่เท่ากันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เห็นรายละเอียดที่มีการถมดำแบบนี้นะครับ ก็ เราจำเป็นจะต้อง ปรับเขาเรียกว่า Light Balance นะครับ Light Balance คืออะไรผมให้ดูภาพนี้นะครับ ตรงนี้สรุปมาให้แล้วนะครับว่า ตัว Light Balance เนี่ยนะครับก็ จะประกอบไปด้วยนะครับ White Balance Exposure นะครับแล้วก็ ตัวความสว่าง Contrast Highlight นะครับแล้วก็สีขาวสีดำรวมไปถึงโทนด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้ครับถ้าเกิดว่าเราไปปรับแค่แสงอย่างเดียวเนี่ยรายละเอียดมันจะหายไปแล้วมันจะสว่างทั้งภาพเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ปรับ ส่วนประกอบพวกนี้ให้ให้เหมาะสมให้ รายละเอียดของภาพมันยังคงอยู่ นะครับทีนี้ลองมาดูภาพนี้นะครับถ้าเทียบกับภาพบนนะครับอันนี้มีการปรับ light balance ขึ้นนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าตรงหน้าแข้งเนี่ย จริงๆแล้วจะมีต่อยาวมาอีกนะครับแล้วขาดหายไปเลย นะครับเหมือนกับตัดมาแค่ท่อนนี้นะครับแล้วก็ถมดำข้างล่าง นะครับยิ่งตรงเข่าข้างขวาเนี่ยยิ่งชัดเจนครับพอเราปรับ light balance ขึ้นนะครับจะเห็นเลยว่า อันนี้แทบจะดูไม่เป็นขาเลยนะครับจะเป็นแท่งลงมาแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเทียบขนาด ความกว้างของขาด้านขวากับด้านซ้ายเป็นไงครับ คนละ คนละขนาดคนละไซส์กันเลยแล้วตรงนี้จะเป็นแท่งกลมๆยาวๆนะครับและข้างล่างเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย ถามว่ามันสังเกตได้ยังไงดูตรงนี้นะครับเวลาปรับ light balance ขึ้นนะครับจะเห็นว่าองค์ประกอบอื่นๆที่มันเคยดำอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเบาะตรงวางขาของ ทางอีกคนหนึ่งนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วก็ตรง ข้อขาตะตุ่ม นะครับตรงส้นเท้า ของอีกคนหนึ่งก็เห็นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไอการปรับ light balance นี้ขึ้นนะครับมันไม่ได้ไปเพิ่ม detail หรือว่าไปทำให้ภาพมันผิดเพี้ยน แต่มันปรับความสว่างให้เหมาะสมและยังคงรายละเอียดอยู่เพราะฉะนั้น เราสันนิษฐานได้ว่าขาทั้งสองข้างของแตงโมเนี่ยครับมันได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นมา เห็นไหมครับ ทีนี้ เราลองอย่างนี้นะครับลองจาก ภาพที่ปรับ light balance แล้วนะครับแล้วเราลองทำ opacity เหมือนกับครั้งที่แล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เห็นไหมครับยังคงเหมือนเดิมแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า ความยาวของขาเนี่ยนะครับ จนมาถึงข้างล่างเนี่ย สักครู่นะครับ อ่าผมลองนี้ เห็นไหมครับจะเห็นว่าความยาว ก็ยังคงเหมือนกัน ของขาอีกคนหนึ่งเห็นไหมฮะ ความยาวนี้ก็ยาวลงมาข้างล่างเลยครับแล้วก็ถูกตัดหายไปเลย นะเพราะฉะนั้นจากภาพที่เราปรับ white balance ขึ้นเนี่ย เราก็จะได้รายละเอียด ต่อลงมาอีกจากภาพก่อนหน้านี้นะครับที่มีความดำข้างล่างทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นจะเห็นชัดเจนครับว่าขาซ้ายเนี่ย ท่อนเดียวกันขาเดียวกันแน่ๆนะครับพอเราได้รายรายละเอียดข้างล่างเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็เห็นได้ชัดเลยครับว่า ทิศทางเดียวกันเป็นแท่งเดียวกัน นะครับส่วนขาขวาชัดเจนครับว่าพอปรับแสงขึ้นมาเนี่ยเราได้ความยาวของ เอ่อของขาขึ้นมาอีกจะเห็นเลยครับว่าเป็นแท่งลงมาเลย ไม่มีโค้งเว้าหรือว่าความเป็นน่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพนี้ที่มีการปรับ white balance ขึ้นเนี่ยจะแสดงเพิ่มเติมให้เห็นถึงความผิดปกติของขาของแตงโมนะครับ